หญ้าหวานทุกคน นี่ แตกตึมเลย เราไปลวกทั้งหมดเลย สวัสดีจ้าทุกคน ดูดิ สนามหญ้า <laughs> เกินคาดเลย เขาตัดแล้วมันแตก เพราะฝนมันตก แต่มันอาจจะยอดอ่อนเล็กหน่อย แต่อ่อนกำลังกินเลย เดี๋ยวเราเอาไปลวกกินกับน้ำพริกดีกว่านะ มาดูนะ สนามหญ้าที่เขาตัดหญ้าหวานไปแล้วนะ เราเห็นแน่ไหมคะ เขาแตกยอดอ่อน เดี๋ยวมาไปเก็บด้วยกันเลยจ้ะ นี่เพื่อนๆมาเลย มีตรงนู้นติดขอบถนนมีขี้หมาด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีนะ นี่นี่เขาตัดมันเห็นไหมคะ ตรงนี้เรามาเก็บไม่ถึงนะเนี่ย ตอเขาเหมือนดินยังดินยังขอน้ำอีกนะ เดี๋ยวมาดินน้ำจะมาอยู่จ้ะ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก อร่อยเลยทุกคนนี่ กำลังแตกเลยจ้ะ เพื่อนๆดูดิ เราก็ชอบกินนะ เพื่อนๆดูนะ เรานั่งลงได้เลยแต่ตอนนี้มันเตียน เห็นไหมคะ เก็บด้วยกันเลย เฮ้ย นี่กำลังแตกเลย เอาไปก่อนเลย นี่จ้ะ นี่จ้า ใครจะรู้ว่ามันกินได้ ของอร่อยเลยนะเธอ แต่เราก็เลาะเอาใบ แบบนี้ออกบ้างจ้ะ เราว่ากิน เรากินยอดอ่อนแล้วก็ก้านเขาอร่อย อันนี้แขนงเนาะ แขนงหญ้าหวาน ว่าไปแล้ว อ่า ต้นฟันสิงโตก็แตกใหม่เยอะแยะเลยนะ เก็บไปสักหน่อยก็ดีนะ ไปลวกกินกับน้ำพริกนะ ไม่ต้องกลัวเก็บผิดเลยจ้ะ ดูแล้วใช่เลย <laughs> ว่าตรงนี้เป็นดงต้นฟันสิงโต นี่กอเขาโดนตัด เราจะเอาไปด้วยนะ เก็บคู่กันไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่แขนงหญ้าหวาน ยังได้กินอยู่นะนี่ ทำมันเล่นไปนี่ เราจะยังได้กินอยู่นะคะ นี่จ้ะ นี่นะ เราก็จะเก็บ ใบฟันสิงโตไปด้วยนะ นี่ เห็นไหมคะ เอาไปด้วย นี่เพื่อนๆนี่ ผอมหน่อยแต่อร่อย เอาไป เอาไปผัด เอาน้ำมันมะกอกลงแล้วเอาอันนี้ผัด แล้วก็กินกับน้ำพริก อร่อยเลยจ้ะ เก็บ วันนี้นะ จะกินสักหน่อย กินหวานเป็นลมขมเป็นยา อันนี้มันขมนะคะ นี่จ้า ขมกินสักหน่อย กินมากเป็นยาระบาย กินน้อยเป็นยาถ่าย นี่จ้า นั่งแล้วไม่อยากลุกเลย นี่ ลมเย็นเย็นจ้ะทุกคน ลมเย็นสดชื่นมากเลย พรุ่งนี้ฝนจะตกเยอะเลยจ้า วันนี้เราก็เลยมาซะก่อนเลย นี่จ้าทุกคน อืม เห็นไหมคะ นี่ใช้ได้อะขมเลยเนี่ยเนี่ย คนเขาก็มอง เขาสงสัยว่าเราเก็บอะไร เขาเห็นเราหลายครั้งนะ เขาคงอยากจะถามแล้วเธอเก็บอะไรอะไรประมาณเนี้ย นี่จ้ะ มาดู เขาผอมนะ แต่ว่าเราอยากกินความหวานเขาอร่อยจ้ะ นี่จ้ะ นี่ เก็บรวมไป เก็บผักไปไปกินกับน้ำพริก เพื่อนดูดิ แขนง เนี่ย จากการที่เขาตัดนะ เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นอีกนะ เนี่ยจ้ะ เอาที่อ่อนๆเนาะ นี่จ้ะ จะแตกอีกนะเนี่ย แต่ยังไม่เอาแล้วกัน มันเล็กเกิน ให้โตอีกหน่อย มาเอาใบขี้เหล็กฝรั่งซะหน่อย นี่จ้ะ นี่จ้ะ เนี่ย เก็บชุดรอบนี้เก็บผัก เก็บผักกินกับน้ำพริกจ้ะ เพื่อนดู กำลังแตกเลยเนี่ยเห็นไหม เป็นผลดีสำหรับเราเลยนะเนี่ย เราดีใจมากเลย เนี่ย เราดีใจมากๆเลยที่เขาโตอีก เนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้ยิ่งอ้วนเลยตอนนี้ ขอเอาไปแล้วกันนะ อืม อันนี้อ้วนเลย กินเต็มคำเลย นี่ นี่จ้าทุกคน นี่ข้างๆนี่เอาไปด้วย <laughs> เพื่อนๆดูนี่ กำลังแตกเลย นี่ ได้แล้วเรานี่จ้า นี่กำลังแตกเลยนี่ เอาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกว่าจะมาอีกหลายวัน นี่จ้ะ เพื่อนดู นี่ก็แตกนะ แต่เหมือนเป็นดอกแล้วมีใครไม่รู้มาเด็ดเล่น นี่นี่ อ่อนเลยจ้ะ นี่ นี่เลยจ้า ของอร่อยของเรา ก่อนนี้นี่ไม่เอาได้ง่ายนี่ ทุกคน เอาเอาเอาที่เป็นดอกไม่เอา นี่ นี่จ้า หมดแล้ว มันยังไม่หมดเลยยังอีกเยอะเลยจ้ะ แต่ว่ามันใกล้ที่คนเขากำลังทำกิจกรรมอยู่เราไม่อยากเข้าไปใกล้จ้ะ นี่จ้า อร่อยเลยแล้ว นี่นี่ดีกว่าอ่อนกว่า นี่ ยังอร่อยเลย แขนงหญ้าหวาน เกินคาดจ้ะ จากการที่เขาตัด คิดว่าจะไม่ได้กินซะแล้ว มันแตกขึ้นมาจ้าทุกคน อยากให้ดูใกล้ๆนี่กำลังแตกเลยอันนี้ เดี๋ยวมาวันอื่นนะอันนี้นะเนี่ยมองไปได้เยอะแยะเลย เก็บเลยดีกว่านะคะ นี่นะ นี่ตอเขานี่ไหมเขาแตก นี่จ้ะ นี่ยอดกำลังกินเลยทุกคน นั่งสะดวกด้วย <laughs> นั่งยองๆ นี่กำลังขึ้นเลยนะนี่ นี่เพื่อนๆ อู้ย ดีเกินคาดเลย แขนง แตก ไม่ผิดหวังเลยแล้ว นี่ตรงนี้อีก เพื่อน เยอะเลย นี่ นี่อีกจ้ะ เยอะเลย ผอมไปนิดแต่อร่อยจ้ะหวาน นี่จ้ะ นี่อีกนิดนึง นี่ นี่จ้ะ กำลังแตกเลย อ่อนๆเนาะ นี่ เห็นปะ นี่ไง นี่ไง อ้วนเลย กำลังแตกเยอะเลย นี่ นี่ นะ อันนี้คืออันใหม่นะ ที่เขาแตกขึ้นมาเนี่ย เยอะเลยอ่ะ นี่จ้ะ บรูโม งามเลย นี่ นี่กำลังแตกให้ยาวอีกหน่อยนะ นี่จ้ะ นี่ก็กำลังแตกนะเพื่อนๆนี่ เราจะได้กินอยู่เรื่อยๆอยู่นะนี่ นี่เก็บมาเก็บกินอย่างเดียวจ้ะ เพราะว่าแช่แข็งมีมีเยอะอยู่ แบบนี้ผมแช่แข็งไม่อร่อยอะ ความคิดเรานะ แต่ถ้าไม่มีก็แช่ <laughs> นี่ ลวก ลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยแบบนี้ โอ้เยอะเลยเนี่ยเพื่อนๆดูดิ อาจจะมองไม่เห็นนะมันเหมือน กันไปหมดเลย นี่จ้ะ นี่กำลังแตกใหม่ๆเลย ใครจะรู้ว่าของอร่อย นะเธอ นี่ นี่ตรงนี้อีก ใครจะรู้นี่ขึ้นใหม่ เดี๋ยวให้โตก่อน นี่จ้า นี่เลย คน เห็นไหม นี่เลยจ้ะ นี่ อันนี้ก็ขึ้นเยอะนะนี่ ตรงนี้ขึ้นเยอะนะ เห็นไหมคะ นี่ด้วย นี่ไง อ้วน นี่อย่างนี้นี่ พอละ จ้า ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้า Thanks for watching บ๊ายบาย พบกันวิดีโอต่อไปนะคะ นี่แขนงหญ้าหวาน หลังจากถูกตัดไปแตกใหม่จ้า นี่กำลังแตกเลย แต่เอาเท่านี้ก่อนจ้า
ใบ ใบฟันสิงโตนะคะ ทีแรกว่าจะมาลวกจิ้มน้ำพริก เราเปลี่ยนใจแล้วจ้า เราจะผัด หมูใส่เครื่องแกงนะคะ แล้วก็ใส่สตอที่มีอยู่หน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ใบฟันสิงโตแทน ใบยอเนาะ อยากกินขมๆจ้า เสร็จแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นแกงเรียกผัดแล้วกันนะคะ ผัดเครื่องแกงใต้นะคะ ใส่หมูแล้วก็สตอแช่แข็งแล้วก็ใบฝักผักฟันสิงโตจ้า ทำครั้งแรกเลยค่ะแบบนี้ มากินด้วยกันจ้า อร่อยอร่อยค่ะ